ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรีดนะครับวันนี้ก็ผมจะมาเล่นเกม The Crew ภาคหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผม part ที่สามแล้วนะครับผมนะฮะโอเคเรามาลุยเนื้อเรื่องต่อกันเลยนะฮะผมจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยนะครับผม ถ้าแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะเพราะว่าอาจจะแปลไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเก่งมากนักนะครับผมนะฮะ โอเคยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมมา ไม่ต้องพูดเสียเวลาครับผม มาลุยในเรื่องกันต่อเลยครับผมนะฮะ อ่านี่ไง ถึงละ เบรกเบรกเบรก โซโล่เลยนะฮะ โอเคโยมีงานให้นายทำนะใครบางคนอยู่ในรถบรรทุกคันใหญ่ที่กำลังเข้ามาใกล้สนามหญ้าของผมผมต้องการให้นายทำให้เขาตรงไปตรงมาตำแหน่งบนแผนที่ของนาย เอาละนี่ไงกำลังจะจอดนะ โอ้ร้านขายฮอทดอกผมฝากสเปคเลสไว้ซึ่งเป็นรถออฟรถไว้ให้นายสำหรับงานนี้เข้าไปเลย นายเห็นเห็นเขาหรือยังยะ
Yeah, I see him.
ใช่เจอแล้ว ดี ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่ เนี่ยโหสเปคออฟโรดนะ โอ้โหโคตรตรึงโคตรตรึง พาพวกเขาลงจอดเดี๋ยวนี้เลย
What's the hurry?
จะรีบอะไรนักหนา เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรีบรีบอยู่งานประเภทนี้ดีที่สุดจะไม่อยู่เฉยๆนะเข้าใจไหม เอาวะเอาวะ เฮ้ยต้องต้องจัดการมันนะไอ้กระบะคันนั้นนะ กระบะออฟโรดอ่ะเอ้ยเอ้ย นายเคยขับสเปคเลสไหมไม่ เคยแต่อันนี้ครั้งแรกนะ
For a while.
ไม่ต้องกลัวเสียวนะมีกระแทกอยู่มีผลักด้วยรถสปินนี้เอาเรื่องอยู่ตอนนี้กำลังจับคนโง่อยู่ ต้องปรับตัวดีๆ ไม่ได้เล่นนานเลยอะ มาเลยมาเลยอุ้ยอุ้ย ชนได้ได้ด้วยอืม ไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนนะผม พยายามให้เต็มที่อยู่เนี่ย <laughs> พยายามให้เต็มที่อยู่นะครับผมนะฮะ เร่งสุดแล้วเนี่ยเร่งสุดแล้วนะครับผม <laughs> ต้องควบคุมให้ได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเครื่องบิน เห็นเงาแป๊บๆเฮ้ยเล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 ยเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม <laughs> ไปทางไหนอะ ทางไหนวะทางไหนวะโอเคโอเค มาดิมาดินี่โดนโดนเพื่อนผมว่าผมจะได้เห็นสิ่งนี้ก็มาดิก็มาดิ โอ้โหไปช้ามากเลย <laughs> ไปช้าจริงครับผมนะฮะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยนี่โดนโดนโอ้ เสียงแม่งดีชะมัดเลยโดนอยู่โดนอยู่ เหลืออีกหนึ่งนาทีโอ้โหไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบจัดการให้มันได้มาดิเอ้ยเวรกรรมเวรกรรม เลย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 เวรกรรม <laughs> อย่าแพ้นะเว้ยมาดิมาดิเออเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเว้ยฮ่าฮ่า คนขับหนีก็มองไม่เห็นหรอกฮ่าฮ่าในที่สุดก็กำจัดได้แล้วนะครับผม mission complete นะ โอ้โหบอลเลย ได้ทองแดง <laughs> กระจอกจริงอะ <laughs> กลับไปที่ฟีไดฮะ ผ่านหรือยัง
Yeah, he definitely got the message.
ผ่านแล้ว เขาได้รับข้อความอย่างแน่นอนดี ดีค่อยคุยทีหลังนะ เอาละเนี่ยมัดแตงโคตรตึงอะมัดแตงโคตรตึง โอเคไม่บั๊ก <laughs> เห็นแบ็คแพนท่าเจอบั๊กอยู่นะครับผมนะฮะโอเคมาลุยในเรื่องต่อกันเลยนะครับผมนะฮะ มาในเรื่องต่อไปก็คือ นี่ The Gateway เนาะแต่ว่าต้องเลเวลเท่าไหร่อ่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องเลเวลถึงก็ได้นะอ๋อต้องเลเวลสาม อ๋อโอเคโอเค ไป let's go ลุยเลยฮะลุยเลยนะครับผม อ๋ออันนี้ tutorial อะ กลับไปที่ถนนนั่นเองกดตัว B ค้างอะ แอนแอนแอน โอเคตอนนี้เดินทางไกลอยู่ครับผมนะฮะ ขออนุญาตตัด โอเคใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม ใกล้ถึงที่หมายแล้ว โอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเค แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม นี่อะโคตรตึงโคตรตึง <laughs> โอเค ควบคุมให้มันดีๆนะครับผม โอเคในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับผม โอเค ไงเพื่อนรีบมารับผมสิตำรวจกำลังตามจับผม ตำรวจมาตำรวจมา
Hit it! Go, go, go!
เดี๋ยวเข้าไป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  ชิบหายแล้วตำรวจมาตำรวจมา ต้องรีบหนีฮะต้องรีบเพ่นละ โอ้โหมาเต็มเลย นายรออะไรอยู่เหรอ พาเราออกไปจากที่นี่เพื่อน กรุณาสกัดไว้นะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่ามาอย่ามากีดขวางกูเฮ้ย ผมเจอตัวแล้วเขากำลังหลบหนีไปทางตะวันออกเฉียงใต้ เราได้รับตำรวจเรียกหมายจับผมนายรู้วิธีที่จะพาหลบหนีพวกนั้นใช่ไหมขับเร็วเกินแล้วนายไปโดนจับข้อหาเหรอค่อนข้างจริงนะนายต้องออกไปจากที่ระยะของข้อเหล่านี้ที่พวกเขาไม่เห็นนายนะเท่าไหร่พวกไล่ล่าจะยิ่งลดลงเท่านั้นถ้านายเริ่มชนบนเรือและทุบสิ่งของอยู่ตรงหน้าพวกเขาพวกมันจะเริ่มแหวโลกแหวจริงพวกนายเข้าใจไปแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเค รอดสักทีนะครับผมพวกเขากำลังหลบหนีนะครับคอนโทร สิบต่อสี่มอบหมายงานเพิ่มเติมให้กว่าเส้นทางคู่ขนานนะ ข่าวและคอนโทรผู้ชายคนนี้ออกจากที่นี่อย่างถาวรนะครับโอเครอสักทีนะครับผม เย่ได้ได้โกแล้วเว้ย เอาเป็นสี่สิบเจ็ดเลยนะครับผม ฮ่าฮ่าโคตรตึงโคตรตึงนะครับผม โหที่ไหนวะเนี่ยเอาละงานดีมากเป็นหนี้นายหนึ่ง โอเคได้ส่งแล้ว ดีนะที่รอดทัน <laughs> เยอะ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 เวรกรรมเวรกรรม <laughs> มาภารกิจไปไหนต่อดีนะครับผม เอ่อ เลือกเป็น Story Mission เลยนะครับผม Story Mission เลย โอเคเรามาดูซะเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอนี่เลย The ดูดู Duel นะครับผม โอเคไม่ไกลหรอกเดินทางเอาได้นะครับผม Let's go แล้วขวาแล้วขวาโอเค <laughs> โคตรตึงโคตรตึงนะครับผม แล้วขวาแล้วขวาโอเคอย่างนั้นแหละ เฮ้อ โอเคใกล้ถึงแล้วครับผมนะ Story Mission นะครับผม
What, you saving money for retirement? Go spend it on your car.
โอ้จะเตือนอะไรทำไมวะ <laughs> อ๋อพอดีซื้อรถไงพอดีผมผมโกงเงินมานะครับผม <laughs> โกงเงินได้นะท่านผู้ชม โอเคจอด
So you're Troy's new driver, huh?
นายคือคนขับรถคนใหม่ของทอยใช่ไหม
Looking for that five ten Inc?
กำลังมองหาไอเทนไอเคอยู่ใช่ไหม
Your replacement,
นายเป็นใครเหรอ
unless you beat me on the track.
ผู้แทนของนายเว้นแต่นายเอาชนะให้ผมในสนามตำแหน่งบนแผนที่ของนาย
The location's on your map.
พวกสองคนกำลังหิวข้าว นั่นไม่ดีสำหรับผมหรือเครื่องดูดควันของผม และผมต้องส่งคนไปเซนต์หลุยส์มันเป็นอย่างนี้แหละ ผู้ชนะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ผู้แพ้ถือเป็นบทเรียนชีวิต และการโต้แย้งนี้จะจบลง เอาวะ เอาวะ สาม สอง หนึ่ง ไป ความเกลียดชังของผู้ชนะก้าวไปอีกขั้นสู่ เอ เอ็น เค ของเขา อ๋อ จาริโอนะ จาริโอ ต้องแซงให้มันได้นะครับผม นะฮะ โอเค ต้องแซงให้มันได้ โอเค โอ้ยอย่ากัดแดกเลยนะครับผม อย่ากัดแดกเลย <laughs> หาเลเวลสิบแล้วนะครับผม โอ้ ได้แล้ว เลเวลสิบแล้วนะครับผม โคตรตึงโคตรตึงนะครับผม
Good work.
งานดีนี่
Now listen, I own Detroit.
ฟังผมนะผมเป็น เจ้าของดีทรอยต์
No question about that, so I'm branching out.
ไม่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนั้น ดังนั้นผมจึงแยกสาขาออก
Head down to Saint Louis.
มุ่งหน้าไปที่เซนต์ห
I got some things I need you to do.
ลุยส์ผมมีบางอย่างที่อยากให้นายทำนะ โอเค เดอะสเปค ปลดล็อกแล้วครับผม ต้องรีวิวสิบนะครับผม นะฮะ โอเค มา เรามาลุยภารกิจตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม เอ่อ Xfinity นะครับผม จัดไปต้องเดินทางเองแล้วแหละนะครับผม ต้องเดินทางเอาเองแล้วแหละนะครับ ไกลมากอะ่ะ โอ้โห สามสิบสามกิโลเมตรเลย ไกลมากนะครับผม แม่งโคตรไกลจริงอะ <laughs> ทั่วอเมริกาเลยนะครับผม นะฮะ โอเค ขออนุญาตตัด โอเค ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม เดินทางมาตั้ง ไกลเลยนะครับผม
You saving money for retirement? Go spend it on your car.
โอ้จะเตือนทำไมวะวะโดเอ้ย จะเตือนทำไมวะ อีโซอี้เนี่ย โอเค ถึงแล้วนะครับผม <laughs> The Xfinity นะครับผม Speed Challenge นะครับผม ต้องแข่งให้ชนะนะครับผม ระดับความยากคือปกตินะฮะ อันนี้เป็นรถลูฟนะ เป็นรูฟเลย ไม่ใช่รถเดิมแล้ว รูฟ รูฟ รถรูฟมันอ้างอิงจากปอร์เช่นั่นแหละนะฮะ ผลิตจากเยอรมนีเหมือนกันนะครับผม Let's go เอาเว้ย เอาเว้ย โคตรตรึง โคตรตรึง เออเออ <laughs> ชนเอาเข้าไป <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องอะเอาเรื่องเฮ้ยหลบทางหน่อยหลบทางหน่อยเว้ยโอเคโอเค อ่าฮะก็ตึงก็ตึงเออระวังระวังอะ โอเคเราต้องโค้งดีๆนะครับผม นี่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 แซงแม่งเลยนะครับผมเล่นเหมือน speedrun เลยนะครับผม โอเคเออเอาเอาเอาชิบหายแล้ว <laughs> เวรกรรม โอ้ตายแล้วเวรกรรมโอ้ยรถ เอ็น พี ซี เนี่ยโอ้ยจะ ขวาง ขวางทางจราจรเนี่ยนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไกลอยู่ไกลอยู่เส้นชัยค่อนข้างไกลอยู่นะครับผมนะ มาจะพยายามสู้ๆเลยนะครับผมนะ โอเค นะฮะ ยาวๆเลยยาวๆเลยนะครับ ขอแซงหน่อยนะขอแซงหน่อย โอเค อ่าโคตรตึงโคตรตึงนะครับผม นี่ภายในสวยงามเลยนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวว่ะ เฟี้ยวฟ้าวน่าดูเลยนะฮะ โค้งดีๆเออโอเคโอเค เฮ้ยกล้องแบบนี้ดูเหมือนฟอร์ซ่าเลยใช่ไหมเออ คล้ายๆกันนะครับผม แต่ผมชอบภาคนี้แหละถือว่าภาคที่ดีที่สุดภาคหนึ่งอะ The Crew ภาคหนึ่งอะ ภาคสองคอนเทนต์เยอะเกินไปครับผมไม่ชอบแบบ เรือเครื่องบินนะครับผม เห็นว่าภาคแรกสนุกกว่าเยอะนะครับผม แต่รถมันมันไม่มันไม่มีคันใหม่หรอกนะครับผม นี่ไง <laughs> ไม่ต้องพูดเสียเวลานะครับผม ลุยต่อกันเลยครับผมนะฮะ โอ้วิ่งสามร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสามร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม โอ้โหนี่โอ้โหตรงมากเลย <laughs> ดู landscape ดิ <laughs> แบบมันกว้างครับผมแบบมันกว้างมากเลย เกมนี้ก็เขาใช้ engine เนี่ยดูเนี่ยครับผมตระกูลพวกเกม Far Cry นั่นแหละ มัน engine เดียวกันกับ Far Cry สี่เลยนะครับผม มันใช่ครับผมใช่ ภาคสองก็เหมือนกัน แต่มัน gen ใหม่ไงภาคสองอะ ภาคสองมันโดนดาวมันมัน downgrade กราฟิกลดลงไง ถนนอาจจะไม่ได้สวยเท่าภาคหนึ่งหรอก ภาคหนึ่งก็สวยดีครับผมแต่แต่มันกว้างนะถนนถนนไม่แคบด้วยอ่ะ ดีจริงๆเลยนะครับผม แต่ว่าภาคหนึ่งก็ผมจะแค่เฉพาะเนื้อเรื่องก็พอนะครับผมนะฮะ ผมจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยนั่นแหละนะครับผม ยาวๆแล้วยาวๆเลยนะครับ <laughs> Xfinity นะครับผม นึกว่า Infinity <laughs> รู้จักแต่ Infinity อ่ะท่านผู้ชมนะฮะว้ายรถข้างหน้าโดย เวียนกรรม <laughs> เส้นชัยแม่งโคตรไกลตอนนี้อยู่ชิคาโก้ใช่ไหมอาจจะใช่นั่นแหละเออ อย่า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 ชนอย่าชนโอเคโอเคเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วท่านผู้ชมนะ มาในไงในไง finish finish โอเคถึงเส้นชัยแล้วฮ่าฮ่าโคตรตึงโคตรตึง ได้โก นี่แปดสิบเจ็ดแล้วเว้ย นี่เฟี้ยวฟ้าว่ะ เฟี้ยวฟ้าจริงนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ก่อนจะลุยในเรื่องนะครับผม making a ghost นะครับผม อ๋ออันนี้ต้องเลเวลห้าอ๋อตอนนี้เราเลเวลสิบแล้วนะครับผม โอเคผมก็ต้องจบไปแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับ part ที่สามนะครับผม แล้วเจอกัน part ที่สี่นะครับผม โอเคผมก็ต้องปิดคลิปนี้แล้วแหละนะครับผม โอเคบ๊ายบาย